คือบ่ดังเนาะ โอ้ย ซื้อมะนาวไหมจ้า มะนาวจ้า
ขายหยังยาย
มะนาวตายายมาจ้า
ขายจังใด
ขายมะนาวจ้า ลูกใหญ่ๆ โตๆ จ้า นี่จ้า
ขายลูกละเท่าใด
โอ้ย ลูกละเท่านี้ละจ้า
เตี้ย
ลูกละ 20 บาท ใส่ลาบ ใส่ก้อย ซอยห่างได้หมด
โอ้ย แพงแท้ ลูกละ 20
โอ้ย บ่แพงดอก นี่ลูกมันใหญ่เนี่ย
แม่นบ่
ซอยซื้อยายแน่ มาเด้อ ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านหน้า ด้านใน มาซื้อมะนาวซอยยายแน่
โอ้
หามาแต่ไกล
มีแตรพร้อมเนาะ
โอ้ย มีพร้อมนี่ เอิ้นมันได้ยินบ่นี่ โอ้
<laughs>
ไหนมันคือบ่ดัง สิเรียกลูกค้าก็ได้เนาะ โอ้ย มาเด้อ มาซอยซื้อมะนาวแน่ พี่น้องเอ้ย ลูกใหญ่ๆ โตๆ นี่เบิ่งลูกมะนาวนี่ลูกใหญ่ๆ เนี่ย ซอยซื้อยายแน่ ขายบ่แพงดอกจ้า
ยายย่างไปขายข้างหน้าไป มันมีบ้านคนหลาย
โอ้ย ยายก็มาไกลเนาะ ซอยซื้อยายแน่ ผู้ใจบุญก็ได้เนาะ นี่ยายหาบมาขาย
ยายก็ย่างไปทางอื่นจักหน่อยเนี่ย เป็นหยัง ทั้งร้านค้า โอ้ย ทั้ง
ใส่ละ
ไปฝากเขา
มาเด้อจ้า มะนาวจ้า มะนาวตายายมาแล้วจ้า บ้านนี้คนอยู่บ่ มาซอยซื้อมะนาวยายแน่เด้อจ้า มะนาวนี่มาซอยซื้อแน่ อยู่ทางใด มีคนอยู่บ่ บ้านนี้มีคนอยู่บ่ เอิ้นก่อนนะ โอ้ ดังอยู่เด้ มาเด้อ พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาซื้อมะนาวซอยยายแน่ ลูกโตๆ จ้า เนี่ย ลูกโตๆ เอาไปใส่ลาบ ใส่ก้อย ใส่ส้มตำบักหุ่ง ใส่ได้สารพัดพี่น้องเอ้ย มาซอยซื้อยายแน่ ยายขายบ่แพงดอก มาซอยยายซื้อแน่ เอาไปใส่ต้มยำก็ได้ เอาไปตำส้มมะละกอหุ่งก็ได้ มาซอยซื้อยายแน่ โอ้ย ยายก็หาบมาไกลแล้ว สิให้ไปขายทางใด นี่มะนาวก็ลูกใหญ่ๆ โอ้ย มีใครเห็นใจยายเลยเนาะ มาซอยยายแน่เถอะ เอ้ย มาซอยยายซื้อมาแล้ว ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านหน้า ด้านใน อยากซื้อกวักมือโบก โบกมือเรียกเด้อ โบกมือเรียกแน่ อยู่ด้านข้างในก็ได้ ออกมาเด้อ ออกมาโบกมือกวัก กวักมือเรียกเลยนะจ๊ะ ซอยซื้อมะนาวยายแน่ นี่หาบหลายรอบแล้ว บ่มีคนอยู่บ้านบ่ บ้านนี่ฮะ ไปทางใดหมด เออ แล้วก็ไปเกี่ยวข้าว เออ ไปเกี่ยวข้าวมา มาเอามะนาวไปใส่ส้มตำเด้อนี่ <coughs> เบิ่ง ลูกมะนาวยายนี่ โอ้ย เอาไปใส่ตำส้มเด้ เอาไปเลี้ยงแขก ตำส้มเกี่ยวข้าวเลี้ยงแขก เอามะนาวไปใส่ส้มตำบักหุ่งเด้อ มา มา
ซื้อเอาบ่ได้ดอกยาย โอ้ย บ้านข่อยบ่มีแขก มีแต่ลาว
หมู่ลาวก็กินได้ ลาวเขาก็กินบักหุ่ง เปิดเจอแต่ลาวแหละกินบักหุ่ง คันตำส้มบักหุ่งนี่ มาเอามะนาวยายแน่นี่
เออ ถ้ายายขายให้ลาวสิขายได้อยู่
ยายขายบ่แพง เนี่ย โอ้ย ลูกหนึ่ง 2 โลพุ้นนะเนี่ย เนี่ย สามลูกนี่
ถ้าแขกมันกินบ่เป็นดอกยาย
นี่ ซอยซื้อยายแน่เถอะเอ้ย ยาย ว่าไปว่ามาก็เดี๋ยว เผื่อเขามีคนมานั่ง มารอซื้อเนาะ โอ้ย เปิดแกะ ไหนล่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาซอยซื้อมะนาวแน่ นั่น บ่ได้ยินบ่ยายเรียกฮะ มะนาวตายายจ้า โอ้ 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 มันหนักหลาย ยายจะไปขายข้างหน้าก่อนเด้อ
เมื่อยบ่ยาย ตาจะได้หาบซอย
โอ้ย ไปก่อน ไปขายข้างหน้าก่อนเด้อ มีแต่ผู้ใจดำ บ่มีไผมาซอยซื้อยาย อันนี้ก็หลาย อันนี้ก็บักหลาย ขายก็บ่แพงเนาะ มาซื้อยายแน่เด้อ มาซอยยายแน่ เอ้ย ไปขายข้างหน้าก่อนเด้อ ไปก่อน โอ้ย ไปข้างหน้าหรือไปข้างหลัง ไปพู้นละ เออ อุ้ย เด้อ มาเด้อ มะนาวจ้า มะนาวจ้า โอ้ เหนื่อยแล้วล่ะ เอาก่อนเด้อ ไปบ่ฮอดไสแล้ว โอ้ เหนื่อย โอ้ย เหนื่อยหลาย แล้ว พอแล้ว